สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาเสลภูมิ สังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ถนนแจ้งสนิท ตำบลขวัญเมือง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ให้บริการในพื้นที่อำเภอเสลภูมิ หนึ่ง อำเภอ รวมพื้นที่รับผิดชอบ เจ็ดร้อยเก้าสิบสองจุดสาม ตารางกิโลเมตร ปัจจุบันมีเอกสารสิทธิ์ในการควบคุมดูแล จำนวน แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แปลง มีประชาชนมาใช้บริการจำนวน สองหมื่นหกพัน รายต่อปี มีภารกิจเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิในที่ดินของบุคคล และจัดการที่ดินของรัฐ โดยการให้บริการตามภารกิจหลักได้แก่ การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม การออกเอกสารสิทธิในที่ดิน การรังวัดและทำแผนที่ การจัดที่ดินทำกินให้กับประชาชน รวมทั้งบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย เพื่อให้บุคคลมีความมั่นคงในการถือครองที่ดิน และได้รับบริการที่มีประสิทธิภาพ สามารถจัดเก็บเงินรายได้และนำส่งเป็นรายได้แผ่นดินมากกว่า สี่สิบสาม ล้านบาทต่อปี มีข้าราชการและลูกจ้างรวม ยี่สิบสอง คน ด้านกายภาพ มีการเปิดให้บริการนอกเวลาราชการ หรือตามเวลาที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการในแต่ละพื้นที่ โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ น ถึงเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น โดยไม่หยุดพักกลางวัน มีระบบขนส่งสาธารณะท้องถิ่นและรถโดยสารที่เข้าถึงสถานที่บริการ เพื่อให้สะดวกต่อการเดินทาง ที่ตั้งสำนักงานที่ดินอยู่ติดกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข ยี่สิบสาม ถนนแจ้งสนิท มีป้ายบอกทิศทางและแสดงตำแหน่งแผนที่ในระบบ Google Maps มีป้ายและสัญลักษณ์บอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดบริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดให้บริการที่อำนวยความสะดวกทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน เพื่อให้สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว โดยคำนึงถึงลักษณะและปริมาณงานที่ให้บริการ มีการกำหนดตัวผู้ปฏิบัติงานไว้อย่างชัดเจน มีป้ายแสดงหมายเลขช่องบริการ ชื่อผู้รับบริการ รูปถ่าย ตำแหน่ง เบอร์โทรศัพท์ พร้อมทั้งมี คิว อาร์ Code เพื่อให้ผู้รับบริการให้คะแนนความพึงพอใจต่อการรับบริการด้วย มีการออกแบบขนาดและพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ และออกแบบจัดวางเอกสารให้สามารถบริการได้อย่างรวดเร็ว ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีการออกแบบให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนตามหลักสากล ทั้งขณะยืน หรือรถล้อเลื่อน เช่น ติดแถบเตือนให้ระมัดระวังบริเวณจุดพื้นที่ต่างระดับ พื้นที่ให้บริการมีแสงสว่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตรายและไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้ใช้บริการ และความพร้อมของทรัพยากรที่มี เช่น จุดบริการน้ำดื่ม กาแฟ จุดพักคอยที่กว้างขวาง มุมเขียนหนังสือมอบอำนาจ มุมข้อมูลข่าวสาร ไวไฟ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ ห้องน้ำสำหรับคนพิการ มีกริ่งขอความช่วยเหลือภายในห้องน้ำ มีสัญญาณไฟฉุกเฉิน มีระบบคิวอัตโนมัติเพื่อความโปร่งใสในการให้บริการตามลำดับคิว มีหน้าจอแสดงลำดับคิวในการให้บริการ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านโทรศัพท์ระบบสมาร์ทโฟน เพื่อทราบลำดับคิวได้ทุกที่ทุกเวลา มีจุดแรกรับ โดยจัดเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำการให้บริการ ตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของเอกสารเบื้องต้น ก่อนรับบัตรคิวจริงที่จุดประชาสัมพันธ์ มีจุดประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการที่มีรูปแบบง่าย สะดวกแก่ผู้ใช้บริการ ทั้งระบบกระดาษและออนไลน์ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดพื้นที่สำหรับผู้สูบบุหรี่ เป็นไปตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข
สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาเสลภูมิ จัดให้มีพื้นที่สีเขียว มีสวนหย่อม บริเวณที่นั่งพักผ่อนสำหรับรอรับบริการของประชาชน มุมพักผ่อนหย่อนใจ จุดเช็คอิน มีการออกแบบพื้นที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีทางลาดสำหรับรถเข็น มีที่จอดรถสำหรับคนพิการ และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ
สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาเสลภูมิ ให้ความสำคัญกับการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงส่งเสริมแนวคิดในเรื่องการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้กระดาษสองหน้า การรณรงค์ให้เจ้าหน้าที่ใช้ถุงผ้า ใช้แก้วน้ำส่วนตัว และมีโครงการปลูกผักสวนครัว มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว โดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในการส่องแสงสว่างภายนอกอาคาร ด้านการให้บริการตามภารกิจหลักกรมที่ดิน การให้บริการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ การออกเอกสารสิทธิในที่ดิน การรังวัดที่ดิน สอบเขตแบ่งแยกรวมโฉนด มีการรังวัดด้วยระบบดาวเทียมแบบจล อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network ได้ผลการรังวัดที่ชัดเจนมีความแม่นยำสูง ด้านงานบริการข้อมูลข่าวสาร มีการจัดทำคู่มือประชาชน พรบอำนวยความสะดวก มีเครื่องคอมพิวเตอร์ให้บริการบริเวณศูนย์ข้อมูลข่าวสาร มีศูนย์ดำรงธรรมประจำสำนักงานที่ดิน เพื่อรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ให้คำปรึกษา มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของผู้รับบริการ และมีช่องทางการร้องเรียนแบบออนไลน์ที่ง่ายและสะดวก มีคู่มือสำหรับปฏิบัติงาน ให้เจ้าหน้าที่ทั้งรูปแบบดิจิทัลและรูปเล่ม มีคณะทำงานศูนย์ราชการสะดวก เพื่อดำเนินการจัดทำแผนงาน ติดตาม ควบคุม แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงาน มีการบูรณาการทำงานร่วมกันกับหน่วยภายนอก เช่น ในด้านการเชื่อมโยงฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง การเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนนิติบุคคลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า มีการทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างหน่วยงานกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ ที่ไม่สามารถให้บริการประชาชนได้ โดยในแผนดังกล่าว ได้กำหนดให้ใช้พื้นที่ปฏิบัติงานสำรอง ณ สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดสาขาธวัชบุรี และสาขาโพนทอง ประชาชนสามารถไปขอรับบริการได้อย่างต่อเนื่อง มีระบบสำรองไฟฟ้าขนาดใหญ่สำหรับใช้ทำงานอย่างต่อเนื่องกรณีไฟฟ้าขัดข้อง มีการติดตั้งถังเคมีดับเพลิงตามจุดต่างๆ ภายในสำนักงาน และมีการซักซ้อมแผนป้องกันอัคคีภัยอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี มีการเพิ่มทักษะด้านการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ เช่น โครงการพี่สอนน้อง การสอนงาน สอนแนะงาน โค้ชชิ่ง การอบรมจากกรมที่ดินด้วยวิธีแอปพลิเคชัน Zoom Web Conference มีการกำหนดมาตรฐานการให้บริการช่องทางออนไลน์กรณีการติดต่อผ่านอีเมล มีการตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การติดต่อผ่านระบบแชทหรือไลน์ มีการตอบกลับภายใน สิบห้า นาที การติดต่อผ่านเฟซบุ๊ก มีการตอบกลับภายใน หนึ่ง ชั่วโมง โดยเจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติได้ตามมาตรฐานที่กำหนด มีช่องทางการให้บริการ ห้า ช่องทาง ได้แก่ ยื่นคำขอต่อเจ้าหน้าที่ สี่ ช่องบริการ สอบถามเจ้าหน้าที่ทางโทรศัพท์ มีการแจ้งเป็นหนังสือไปยังผู้รับบริการ บริการให้คำปรึกษาร้องเรียนร้องทุกข์ ณ ศูนย์ดำรงธรรม และเข้าพบเจ้าพนักงานที่ดินได้โดยตรง การให้บริการออนไลน์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การให้บริการจองคิวนัดจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมและรังวัดผ่านระบบออนไลน์ อี คิว Land ทั้งหมด หกร้อยยี่สิบเจ็ด ราย การให้บริการผ่านระบบ แลนแฟก จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ราย บริการรับชำระเงินออนไลน์ ในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบเจ็ดล้านเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบจุดสองห้า จากเงินรายได้ทั้งหมด สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดสาขาเสลภูมิ ยังมีการดำเนินกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคมและส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม เช่น การร่วมบริจาคโลหิต โครงการพบปะประชาชน ร่วมกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม จิตอาสา เพื่อให้เกิดความร่วมมือร่วมใจในบริการและทำงานเป็นทีม สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาเสลภูมิ บริหารงานโดย นายณัฐนันท์ หอมจันทร์ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาเสลภูมิ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นศูนย์ราชการสะดวก ให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง พัฒนาบุคลากร พัฒนาอาคารสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน